พี่ว่าการเลือกตั้งยังจำเป็นอยู่ไหมสำหรับประเทศไทย ยังจำเป็นอยู่ครับ การเลือกตั้งมันเป็นสัญลักษณ์ของความหวังครับ ลมๆแรงๆอะนะสัญลักษณ์ให้ชนชั้นล่างมีหวังจะได้ไม่ต่อต้านงี้เหรอ ใช่ คุณคิดว่ามันมีไว้ทำไมอะการเลือกตั้งแบบเนี้ย ไม่มีเลือกตั้งคนก็บ่น พอมีเลือกตั้งปุ๊บ คนส่วนหนึ่งก็โอเค จัดเลือกตั้งแล้วเงี้ย คนก็บ่นน้อยลง มันก็เป็นเหมือนกับฟูกที่มันรองรับแรงกระแทก อืม ไหนจะเป็นเรื่องของการดีลกับสหรัฐ เราดีลกับสหรัฐนี่เราได้ผลประโยชน์นะ ถ้าเราไม่จัดการเลือกตั้งสหรัฐก็จะแบบเฮ้ยทำไมคุณไม่ทำการเลือกตั้ง ประเทศคุณไม่ใช่ประชาธิปไตยนี้ เราไม่ชอบประชาธิปไตยเหรอ เราชอบคอมมิวนิสต์เหรอ แบบนี้ไอไม่อยากจะทำการค้าด้วยนะ แบบนี้คุณก็เสียตังค์ละเขาไม่ได้มารู้นี่ว่าตอนจัดการเลือกตั้งเราจัดเลือกตั้งยังไง คือเขาอาจจะส่งคนมาดูได้บ้างแต่ผมว่าเขาก็ไม่ได้แคร์เขาก็ขอแค่แบบว่าให้ประเทศไทยออกหน้าว่าโอเค ประเทศเราเป็นประชาธิปไตยนะ แค่นั้นมันก็พอเพียงแล้ว ใช่ไหมแต่ว่ามันจะเลือกตั้งยังไงมันก็เรื่องของคุณเลย คุณอยากจะทำอะไรในประเทศ ขอแค่บอกว่ามีการเลือกตั้งไอ้ก็พอใจแล้วแบบนี้ว่าจะได้เอาเรือรบมาจอดที่พัทยาบ่อยๆนะ คนประเทศไอ้นะ พูดภาษาอยู่ได้นะรู้เปล่าไม่ได้พูดอังกฤษเป็นอย่างเดียวนะ แต่ว่าพูดไทยก็อาจจะไม่ค่อยคล่อง พูดได้ไม่กี่คำแบบเนี้ยมันก็ต้องมีปะ
สอบถามหน่อยครับ รัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่มีปัญหา ทำไมตอนนั้นคนถึงเห็นชอบกันหรอครับ พอทราบไหมครับ
เอ่อถ้าย้อนความทรงจำก็ตอนนั้นเหมือนลุงตู่บอกว่ารับเซ็นรับไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะจัดเลือกตั้งให้เหมือนแบบมัดมือชกอะครับ ก็คนมันก็เลยแบบว่าไปเซ็นรับกัน เพราะว่าถ้าไม่เซ็นรับก็ไม่ได้เลือกตั้ง ซึ่งตอนนั้นก็คงแบบรับรับไปแล้วเดี๋ยวจะแก้เลือกตั้งแล้วก็แก้ แล้วมันก็ยืดเยื้อมาเก้าปีแล้วครับ